ก็ใช้ปั้นจั่นตอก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 ไปเลย
คุณเบอร์รี่คะสร้างบ้านต้องใช้เสาเข็มแบบไหนบ้างคะ
อุ้ยแล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ที่นิยมนะจ๊ะก็จะมีอยู่ประมาณ3เสาเข็มที่ใช้อันดับแรกเลยก็คือเสาเข็มนี่แหละเสาเข็มยาวๆนั่นเลยจ้ะที่ใช้ปั้นจั่นในการตอกเสาเข็มยาวๆก็คือนี่เลยจ้ะรถยกมาเลยจ้ะ21 เมตรโดยประมาณนะจ๊ะพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยก็ใช้ปั้นจั่นตอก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 ไปเลย อันที่ 2 ก็จะเป็นเสาเข็มแบบเจาะถ้าไม่มีปั้นจั่นนะจ๊ะเข้าไม่ได้ไม่มีพื้นที่เขาก็จะเจาะเอาก็คือเป็นเครื่องเจาะนี่แหละขุดเจาะเป็นดินเป็นวงกลมแล้วแต่ diameter นะจ๊ะว่าวิศวะเขาคำนวณมาเท่าไหร่บ้านนี้ต้องมีนี่ขุดเจาะเท่าไหร่ก็เจาะเสร็จก็เอาเหล็กลงไป แล้วก็เทปูนหยอดเข้าไปก็คือหล่อเสาในใต้ดินนั่นแหละ อันที่ 3 เลย อันนี้ค่อนข้างนิยมนะจ๊ะ พวกพื้นที่เล็กๆ แคบๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพวก micropile micropile ก็จะเป็นแท่งละ 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร ตอกเข้าไป แล้วก็มีการเชื่อม นี่เชื่อมเหล็กต่อ แล้วก็ตอกเข้าไปจนไปถึงชั้นใต้ดิน ดังนั้นเนี่ยเสาอยู่ 3 ประเภทที่นิยมเอามาสร้างบ้านของบ้านเรานะ ก็ประมาณนี้เลย